ร่วมกันคิดอ่าน ปฏิบัติแก้ไขด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชา และด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ รวมกำลังความรู้ความสามารถของทุกคนทุกฝ่าย มาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว เอกวิน กากนิตบรรณาธิการข่าว ดลยาวารีเดชใจ และชโลธรจันยา อ่าน
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน Line สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้ารายการพอเพียงเพื่อเพียงพอกับมก.ยามเช้าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กราบไหว้สาคุณฟังทุกท่านนะครับต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับ ตี้นี่ตี้เดียวครับ ตี้สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารตี้เป๋นจริงนะครับ และก็เป๋นก๋างภายใต้แนวทางก๋านนำเสนอข่าวสารตี้ถูกต้องหื้อปี้น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมือง ข่าวสารรอบฮั้วล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจ๋อยู่นะครับ ติดต๋ามกั๋นไปเพื่อเอาไปเป๋นข้อมูลในก๋าน จะเยียะอะหยังจะได้ถูกหลักถูกก๋านนะครับ ก็ว่ากั๋นไปครับ บรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ สำคัญตี้สุดก็ต้องมีสตินะครับ ปิ๊กมาอยู่ตี้ตั๋วเก่านะครับ ว่าเฮามีหน้าตี้อะหยังนะครับ ต้องทำหน้าตี้ตั๋วเก่าหื้อดีตี้สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของก๋านดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้สำคัญมากนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ เฮาต้องจ้วยเหลือตั๋วเก่าก่อน จะไปรอหื้อคนอื่นมาจ้วยนั้นบ่ถูกนะครับ มันก็เป๋นไปต๋ามวาระ เป๋นไปต๋ามกลไกของสังคมเนาะ อะหยังตี้เกินตั๋ว หรือว่าอะหยังตี้มันต้องก๋านสนับสนุนจ้วยเหลือ อันนี้ก็ว่ากั๋นไป แต่อะหยังตี้เฮาทำได้ เฮาก็เดินหน้าไปนะครับ ต๋ามพันธกิจของเฮา หน้าตี้ใผหน้าตี้มันนะครับ สังคมบ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าตี้ของตั๋วเก่าหื้อดีตี้สุด รับผิดชอบต่อหน้าตี้ แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ ผ่านพ้นไปกับประเพณียิ่งใหญ่ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ และอันนึงก็คือว่าช่วงนี้แม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ แต่มีฝนมานะครับ จากพายุตี้เข้ามาเป๋นรอบๆ เนี่ยฮะ ผ่านมาแล้วคัมแมกีนะครับ สุดสัปดาห์ยังมีผลต่อพื้นที่บ้านเฮาอยู่ ต๋อนนี้คือมีฝนตกนะครับ และมีแหมลูกนึ่งนะครับ ฟงซองนะครับนะ ฟงวอง ฟงซองนี่เนาะ ฟงวองนี่ก็ฮะ อันนี้อาจจะบ่เข้ามา แต่ก็เนี่ยคือมีฝนเหมือนกั๋นนะครับ ก็ต้องติดต๋ามต่อไปว่าใก้ๆ แล้วเป๋นใด เพราะอยู่ตี้ฟิลิปปินส์อยู่นะครับ บ่แน่ใจ๋เหมือนกั๋นว่าฤดูหนาวปี๋นี้จะหนาวเอาแต๊ๆ เมื่อใดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ผ่านฤดูฝนมาแล้ว ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเป๋นเดือนละ แต่ก็ยังมีฝนเข้ามา ยังเฮาต้องระมัดระวังเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่ต๋อนนี้ช่วงนี้นะครับ พี่น้องทางภาคเหนือต๋อนล่างก็มีฝนตกหนักเหมือนกั๋น เปิ้นว่านะครับเนาะ แล้วก็มวลน้ำเหนือก็เคลื่อนตั๋วไปทางภาคกลางนะครับ เขื่อนภูมิพลรอบ 14-15 ปี๋ตี้มีระดับน้ำเกือบเต็ม และก็ก่ำลังระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มวลน้ำนี้ก็จะไปเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่ภาคกลาง แล้วก็ยังให้มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นจัดการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มตี้นะครับ เพื่อประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะ พี่น้องประชาชนก็ต้องมีสติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารตวยนะครับ อย่าไปตื่นตระหนกเนาะ บางทีบางอย่างนะมันหันอะหยังน้อยไป เฮาเปิ้นอู้อย่างแต๊มแต๊มฮู้ แชร์กั๋นละ บอกกั๋นละนะ มันตื่นตระหนกมากกว่าตระหนักนะครับ อันนี้สำคัญทีเดียว อ่ะ มาตี้รายการของเฮาครับ คุณฟังครับ ครม. มีมติตี้น่าสนใจ๋จะใดพ่องสัปดาห์ตี้ผ่านมา ไปติดต๋ามจากทีมงานของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือโฆษกรัฐบาลได้แถลงหื้อฟังนะครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็คณะโฆษก สำนักนายกรัฐมนตรีขอรายงานผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 6 ประจำปี 2568 ในวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับโดยมีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับแต่ก็จะขอหยิบยกประเด็นที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับรู้รับทราบและก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนมา ในบางประเด็นนะครับส่วนประเด็นที่เหลือก็จะนำเสนอผ่านสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์ตามมานะครับประเด็นแรกครับท่านนายกนะครับวันนี้ท่านนายกได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการเร่งรัด เบิกจ่ายเงิน เยียวยาสำหรับผู้ประสบเหตุน้ำท่วมนะครับหรือเหตุอุทกภัย ในปี 2568 นี้นะครับโดยในปีงบประมาณ 2569 ซึ่ง มติครม.เนี่ยก็ได้มี ความเห็นชอบนะครับมา 2-3 สัปดาห์แล้ว นะครับเงินก็โอนเข้าแล้วนะครับแต่ว่าการดำเนินการโอนเงินให้กับไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยยังโอนได้เพียง 11% เอง นะครับซึ่งท่านนายกก็ได้มีการเร่งรัดติดตามแล้วก็กำชับให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เร่งโอนเงินเยียวยาสำหรับผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ นะครับ นอกจากนั้นครับก็มีเรื่องเพื่อพิจารณาอยู่หลายเรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่1นะครับครม.เห็นชอบนะครับในคำขออนุมัติ ของ กระทรวงคมนาคมในการขออนุมัติกู้เงินเพื่อใช้ดำเนินการ กรณีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายวงเงิน 18,000 ล้านบาทของการรถไฟแห่งประเทศไทย ประจำปีงบประมาณ 2569 นะครับเนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยแจ้งว่าภาระของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบรางค่าใช้จ่ายเรื่องบำรุงอาคารสถานที่ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรถจักรล้อเลื่อนนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายใน ที่เป็นเงินบำเหน็จบำนาญเหล่านี้เป็นต้นนะครับและรายได้ของการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่เพียงพอต่อรายจ่ายจึงขออนุมัติกู้เงินนะครับโดยให้กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการหา แหล่งเงินกู้ให้นะครับในวงเงิน 18,000 ล้านบาทซึ่งครม.เห็นชอบนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องขออนุญาตลงนามร่างสนธิสัญญาอาเซียนว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดน และการดำเนินการให้สนธิสัญญาอาเซียนว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมีผลบังคับใช้ นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะมีการ เดินทางไปของกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อจะมีการลงนามในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยผู้แทนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับหรือผู้แทนเดินทางไปนะครับโดยเนื้อหาสาระสำคัญของสนธิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นนะครับก็จะเป็นหลักเกณฑ์ความร่วมมือในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในภูมิภาค เอเชียนะครับซึ่งคล้ายคลึงกับสนธิสัญญาในเรื่องเดียวกันที่ไทยได้เคยจัดทำไว้กับประเทศต่างๆนะครับโดยสาระสำคัญก็คือ เราจะสามารถขอ ส่งผู้ร้ายข้ามแดน ขอให้ประเทศปลายทางเนี่ยนำส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้ หรือประเทศต้นทางสามารถขอร้องให้เราเนี่ยส่งผู้ร้ายได้นะครับ โดย ก็จะมีหลักเกณฑ์สำคัญก็คือสนธิสัญญานี้จะบังคับใช้กับคำร้อง ขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนรวมถึงคำร้องขอจับกุมชั่วคราวที่ยื่นภายหลังจากวันที่สนธิสัญญามีผลบังคับใช้โดยไม่คำนึงถึงวันเวลาที่ได้กระทำความผิดนะครับ ต้องมีโทษนะครับ การผู้ร้ายที่ขอตัวเนี่ยนะครับความผิดจะต้องมีโทษจำคุกหรือจำกัดเสรีภาพอย่างน้อย1 ปี หาก ภาคีผู้รับคำร้องกำหนดไว้ กรณีต้องการตัวเพื่อบังคับโทษต้องเหลือระยะเวลา ของโทษอย่างน้อย6 เดือนนะครับคดีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนี้จะยกเว้นคดีลักษณะการเมือง นะครับคดีการเมืองจะไม่มีผลบังคับใช้กับสนธิสัญญาฉบับนี้นะครับและภาคีสามารถ ปฏิเสธนะครับมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้หาก สิ่งที่ขอไปนั้นขัดกับกฎหมายในประเทศนั้นๆและครม.นะครับได้รับความเห็นจากกฤษฎีกาแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นสัญญาตามมาตรา 178 แห่งรัฐธรรมนูญนะครับไม่เข้าลักษณะวรรค 2และวรรค 3นะครับไม่ต้องนำเสนอรัฐสภา นะครับ เรื่องต่อไปครับ กระทรวงพาณิชย์ครับ ขอ ความเห็นชอบบันทึกความร่วมมือ ด้านการค้าข้าวระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับโดย ความเห็นชอบร่างความร่วมมือนี้นะครับจะเป็นร่างความร่วมมือที่ไทยมีต่อสิงคโปร์ในเรื่องของการซื้อข้าว นะครับจำนวน 100,000 ตันซึ่งมีระยะเวลาสัญญา 5 ปี นะครับโดยร่างนี้เนี่ยนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้เดินทางไปเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับซึ่งร่างนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในร่างที่ได้มีการลงนามในเรื่องสัญญาการซื้อขายข้าวกับประเทศสิงคโปร์ครับ ข้อต่อไปครับ ครม.เห็นชอบนะครับในเรื่องของโครงการสลากการกุศลเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกระทรวงการคลังขอเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในบางรายการของการออกสลากนะครับการกุศลเพิ่มเติมนะครับเรื่องเดิมกันนะครับก็คือในวันที่ 7 มกราคม 2568 เนี่ยนะครับครม.ณ เวลานั้นเนี่ยมีการออกสลากเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ใช้ประโยชน์ ในด้านการศึกษาการสาธารณสุข นะครับลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วออกสลากมาแล้วทั้งสิ้นจากวงเงิน 10,000 ล้านนะครับออกสลากมาแล้วทั้งสิ้น 7 โครงการวงเงินที่ใช้ไปแล้ว 5,308 ล้านนะครับ ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยเหลือวงเงินอยู่ 4,691 ล้านบาทนะครับซึ่งจะสามารถนำมาดำเนินการได้กระทรวงการคลังจึงได้ขอเพิ่มวัตถุประสงค์เข้าไปครับคือสลากการกุศลที่ได้ออกไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ 1. เพื่อการศึกษา 2. เพื่อศิลปะวัฒนธรรมไทย 3. เพื่อการสาธารณสุข หรือลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมรวมถึงโครงการที่ก่อประโยชน์แก่ประชาชนสังคมอย่างทั่วถึงในวงกว้าง นะครับซึ่งสิ่งที่กระทรวงการคลังขอเพิ่มเข้าไปก็คือเพิ่มในหมวดของศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยนะครับต่อไปครับ ร่างกฎหมายยกเว้นการบังคับใช้กฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมยกเว้น ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับ การจัดสิ่งปฏิกูลนะครับการจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยนะครับเนื่องจากว่ามีกฎหมาย ฉบับนี้นะครับในเป็นฉบับที่พ.ศ. 2567 โดย เนื้อหาสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคือการให้อำนาจองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถจัดเก็บ รายได้นะครับจากค่าเก็บขยะจากค่ากำจัดสิ่งปฏิกูลพูดง่ายๆก็คือ เรียกค่าเก็บขยะได้ เรียกค่ากำจัดขยะได้ นะครับแล้วก็จะมีบัญชีแนบท้าย บัญชีแนบท้ายเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขากำหนด ประกาศกระทรวงเนี่ยกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำคือขั้นต่ำคือต้องเก็บเนี่ย30 บาทราคาเริ่มต้น30 บาทกำหนดเพียงขั้นต่ำกับขั้นสูง หมายความว่าในการเก็บขยะ1ครั้งประชาชนเนี่ยจะต้องเสียค่าเก็บ30ค่ากำจัดขยะอีก20เป็น50 บาท ดังนั้นเนี่ยครม.ก็เห็นว่าสิ่งนี้เป็นภาระกับประชาชนมากเกินสมควรประกอบกับในพรบฉบับนี้ ให้ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยไปทำระเบียบของท้องถิ่น เพื่อที่จะเรียกเก็บเงินได้ ผ่านมาจนถึงเวลาที่จะใช้ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ ปรากฏว่า มีท้องถิ่นที่สามารถทำแล้วเสร็จเนี่ยเพียง 40% เท่านั้นเองยังขาดท้องถิ่นอีก 50% ที่ยังไม่มีความพร้อมดังนั้นการที่จะให้ท้องถิ่นที่ทำเสร็จสามารถเก็บได้ ส่วนท้องถิ่นที่ยังทำไม่เสร็จยกเว้นไปก่อนจึงเกิดความลักลั่น นะครับดังนั้น ทางครม.จึงมีมตินะครับ ให้มีการ ยกเว้นนะครับยกเว้นการบังคับใช้ประกาศฉบับนี้ไปก่อนและขอให้ กระทรวงมหาดไทยไปปรับปรุงบัญชีแนบท้าย โดยการไม่กำหนด ขั้นต่ำ หมายความว่าการจะ เรียกเก็บค่าเก็บขยะจากประชาชนเนี่ยขอให้เป็นไปตามความพร้อมของสภาพพื้นที่และความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ไม่มีขั้นต่ำ ตามประกาศแนบท้ายนะครับ เรื่องต่อไปครับครม.ครับได้ อนุมัตินะครับ อนุมัติ หลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายบูรณาการและแผนงานบูรณาการและมอบหมายผู้มี อำนาจกำกับ แผนบูรณาการประจำปี 2570 นะครับ โดยในปีนี้นะครับแผนบูรณาการต่อเนื่องจากปี 2569 นะครับครม.อนุมัติทั้งสิ้น 7 แผนงานประกอบด้วย แผนบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้แผนบูรณาการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดแผนบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต แผนบูรณาการ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวแผนบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ แผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ แผนบูรณาการ รัฐบาลดิจิตอล นะครับ โดยในการนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนแผนบูรณาการเป็นแผนยุทธศาสตร์ จำนวน2แผนงานนะครับ คือแผนงานบูรณาการเขตพัฒนา พิเศษภาคตะวันออกนะครับและแผนบูรณาการ เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยนะครับอันนี้ที่เปลี่ยนจากแผนบูรณาการเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติโดยมอบหมายผู้มีอำนาจ กำกับแผนบูรณาการประจำปี 2570 นะครับจาก7แผนดังนี้นะครับ มอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธาน กรรมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายบูรณาการประจำปี 2570 และเป็นผู้มีอำนาจกำกับแผนบูรณาการดังนี้ครับ 1. ท่านพิพัฒน์รัฐกิจประการนะครับจำนวน2แผนงานคือแผนบูรณาการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ และแผนบูรณาการรัฐบาลดิจิตอล 2. ท่านโสพลสารัม จำนวน2แผนงานคือแผนงานบูรณาการป้องกันปราบปรามและแก้ไขยาเสพติด และแผนบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 3. ท่านบวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับจำนวน1แผนงานนะครับ แผนงานบูรณาการต่อต้านทุจริตประพฤติมิชอบ 4. ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจำนวน1แผนงานคือแผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 5. ท่านสุชาติชมกลิ่นจำนวน1แผนงานคือแผนงานบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและ บริการแห่งอนาคต นะครับ ต่อไปครับ เรื่อง สุดท้ายสำหรับผมนะครับเดี๋ยวยังเหลืออีก2ท่านนะครับ เรื่องสุดท้ายสำหรับผมก็คือวันนี้เนี่ยก็ได้รับการร้องเรียนจาก วัดนะครับ จากวัดจำนวนมากนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยวัดได้รับความเดือดร้อนมากนะครับเนื่องจากคนไปทำบุญน้อย นะครับแล้วก็มีภาระของวัดเนี่ยที่จะต้อง มีภาระค่าน้ำค่าไฟอยู่จำนวนมากนะครับ ทางท่านบวรศักดิ์นะครับก็เลยยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยในครม.นะครับว่า จะขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้า นครหลวงนะครับการประปาส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงเนี่ย ได้มีมาตรการ ในการดำเนินการเพื่อจะเป็นการผ่อนผัน ให้กับวัดเหล่านั้นอย่าเพิ่งดำเนินการไปตัดน้ำตัดไฟ นะครับซึ่งในครม.เนี่ยก็ได้ มีความเห็นนะครับหลากหลายนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ได้มี มตินะครับมอบหมายให้สำนักพุทธศาสนานะครับแห่งชาติให้มีการดำเนินการสำรวจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือวัดเหล่านั้นโดยที่จะมีการสำรวจแล้วก็มีการช่วยเหลือจากความเป็นจริง นะครับอาจจะมีการบริหารจัดการเงินบริจาคเนี่ยในรูปแบบอื่นที่สามารถทำให้วัดใหญ่และวัดเล็กเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในอนาคต
ค่ะวันนี้ก็มีวาระที่น่าสนใจนะคะวันนี้ครม.ค่ะมีการพิจารณานะคะให้ความเห็นชอบ การจัดการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะหรือว่าที่เราคุ้นเคยกันก็คือรายการMotoGP นะคะซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะวันนี้มีการเสนอให้ประเทศไทยนะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะคะรายการMotoGP ต่อเนื่อง 5 ปีนะคะตั้งแต่ปี 2570 จนถึงปี 2574 ค่ะที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยมีกรอบวงเงินสนับสนุนรวมนะคะ 3,997.86 ล้านบาทค่ะ และในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะไทยก็จะเป็นสนามแรกอย่างเป็นทางการนะในปฏิทินการแข่งขันตลอดทั้ง 5 ปีค่ะก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ ของประเทศไทยนะคะให้เป็นศูนย์กลางมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกค่ะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างประเทศค่ะก็คาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าชมทั้งสิ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า 1,50,000 คนค่ะต่อวันนะคะ แล้วก็งบที่จะขอสนับสนุนจากภาครัฐนะคะในกรณีที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะมีประมาณการรายรับนะคะอยู่ที่700ล้านบาทค่ะในขณะที่ประมาณการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ 4,697.86 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ขอรับการสนับสนุนงบ เพื่อเป็นการสมทบค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดการแข่งขันรายการดังกล่าว จำนวน 3,997.86 ล้านบาทค่ะก็มีการแบ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์นะคะหลังหักลบรายรับเนี่ยนะคะจำนวน700ล้านบาท แล้วก็ยังมีค่าภาษีที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะจำนวน 780.86 ล้านบาท และมีค่าจัดการแข่งขันจำนวน900ล้านบาทค่ะ คณะรัฐมนตรีก็เห็นควรให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินการต่อไปนะคะโดยมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะแล้วก็สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างคุ้มค่าค่ะ ส่วนเรื่องต่อไปค่ะวันนี้เนี่ยครม.รับทราบข้อเสนอแนะกรณีสิทธิพลเมืองของบุคคลที่ถูกเพิ่มชื่อและรายการในทะเบียนบ้านกลางซึ่งบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถใช้สิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายไทยได้นะคะเช่น สิทธิในการเลือกตั้งการทำงานการเข้าถึงสวัสดิการและการเข้ารับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนื่องจากว่าไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านปกติค่ะเพราะฉะนั้นที่ประชุมก็เห็นควรนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะได้เร่งพิจารณาหาแนวทางในการแก้ไขนะคะเพื่อให้บุคคลที่ถูกเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านกลางสามารถได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญค่ะแล้วก็ได้รับความเท่าเทียมในสังคมเพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านี้นะคะตกอยู่ในสภาพไร้สถานะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะนอกเหนือจากนั้นครม.ก็รับทราบนะคะแล้วก็เห็นชอบร่างพิธีสารระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งราชอาณาจักรไทยค่ะกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ว่าด้วยข้อกำหนดการตรวจสอบการกักกันและสุขลักษณะเพื่อการส่งออกรังนกดิบค่ะเพื่อการบริโภคนะคะที่ไม่ผ่านการทำความสะอาดและรังนกเพื่อการบริโภคที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนซึ่งจะบังคับแทนพิธีสารเดิมที่ลงนามไปเมื่อปี 2557 ค่ะ ซึ่งพิธีสารฉบับใหม่นี้นะกำหนดให้ฝ่ายไทยค่ะได้รับผิดชอบการตรวจสอบการกักกันและการออกใบรับรองสุขอนามัยรวมทั้งการจัดทำระบบตรวจสอบย้อนกลับไป และมีการติดฉลากผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดค่ะเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดค่ะ นอกจากนี้ค่ะรังนกที่ส่งออกต้องมาจากถ้ำนะคะหรือว่าบ้านรังนก และสถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากทางการ จากทางการไทยค่ะแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับ JACC ของจีนด้วยค่ะ ส่วนการลงนามพิธีสารฉบับนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นนะคะในมาตรการในการควบคุมคุณภาพของประเทศไทย การส่งเสริมการส่งออกรังนกไทยไปจีนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าการค้าผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ และการเสริมสร้างภาพลักษณ์สินค้าเกษตรไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ นอกเหนือจากนั้นวันนี้ก็มี วาระนะคะในการพิจารณาการแต่งตั้งข้าราชการนะคะแล้วก็มีการโอนข้าราชการพลเรือนด้วยนะคะเราจะเริ่มจากการโอนข้าราชการพลเรือนสามัญค่ะเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทผู้บริหารระดับสูงค่ะนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะนะคะดำรงตำแหน่งเลขาธิการกพร.สำนักงานกพร.สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ การโอนข้าราชการพลเรือนสามัญนะคะเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทผู้บริหารระดับสูงค่ะนายดนุชาพิชยนันท์ค่ะดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับ ปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุ มก. ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุ มก. ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต